นี่ ผู้ขออภัยครับ คนไหนบอกว่า ตลับเทปไม่มีเนี่ยตลับเทปเยอะเลย เนี่ย ตลับเทป นะ หนังสือ เนี่ย หนังดังๆตลับเทปที่ กระเป๋า โอ้ตรงนี้คนแน่นเลยนะครับท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับนะครับ ผมจะถ่ายสองฝั่งคงไม่ได้นะ
ดูแผ่น
เป็น ส่วนนี้ก็จะเป็น นาฬิกา นาฬิกาแบรนด์เนมนะ นาฬิกา ดังอะไรเงี้ยเขาก็มาขายโละนะครับไว้ขายเป็น มือสองนะราคาแพงเหมือนกันนะครับ ผมไปดูที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเดินฝั่งนี้นะครับ นาฬิกาก็มีนะ มันก็อยู่ริมถนนเจริญกรุงที่มาจาก สนามหลวงนะครับขากลับจากสนามหลวงก็จะผ่านตรง ตลาดคลองถมนะครับ
มีอะไรนะ
เนี่ยแผ่นหนังแผ่นซีดีแผ่น DVD ตลับเทปนะครับ
เป็นเซตไงครับพวกนี้มันจะเป็นใบเดียว
เพลงเก่า
ก็สี่แบบมีอะไรนะ
นาฬิกาก็มีนะ มันก็อยู่ริมถนนเจริญกรุงที่มาจาก สนามหลวงนะครับขากลับจากสนามหลวงก็จะผ่านตรง ตลาดคลองถมนะครับ
เป็นเซตเหมือนดู สี่แบบ ก็60เท่ากันครับ
เนี่ยแผ่นหนังแผ่นซีดีแผ่น DVD ตลับเทปนะครับ
เป็นเซตไงครับพวกนี้มันจะเป็นใบเดียว
เพลงเก่า
ก็สี่แบบ
ไม่รู้เขาขายแผ่นยังไงนะครับ
แต่ไฟอ่ะอยู่ไม่ก็ไม่ติด
สอนได้ตั้งแต่ยากนะยากง่าย
เนี่ยเริ่มต้นมันก็จะเป็นรองเท้านะ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะตลาดนี้ก็ประมาณสัก2 ทุ่มนะแต่ว่า ทุ่มกว่าๆเขาก็เริ่มตั้งกันแล้วอะ
ลูกมันกี้
เนี่ยก็จะเป็นพวก ตลับเทปนะครับ แผ่นซีดีแผ่น DVD นะ เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่า โอ้นี่โอ้โหของเก่ามากเลย โอ้ อันนี้ต้องบอกว่าวินเทจนะ เก่ามากนะครับ เนี่ยตลับ โอ้โห ของคาราบาวของ
ลุงคะ ฮาวเท่าไหร่คะ
ตก
สมราคา1,500ฮาวไงเป็นความฝันของพี่เล็กอ่ะ ที่เคยเรียนโรงเรียนมึงอ่ะทวิทา แต่พี่ซื้อไปให้พี่เจน
มีสเต็ปซิลด้วยนะครับ มีโทรศัพท์
โอ้มีกล้องด้วย
คาราบาว โอ้นี่ เห็นไหม คือครบเขาควายอ่ะตัวนี้เป็นเซ็ตยังไงครับ ขายยังไงครับเป็นเซ็ต
แต่ปกมันติดนะ
อ๋อ
100
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขา ควายที่แบบครบชุดเลย คือแบบใครชอบสะสมนะต้องแนะนำเลย เดี๋ยวนะ
ก็ว่าอยู่มาลงรถไม่อยาก
บิลลี่นะครับโอ้โหมีแทบทุกชุดเลยนะ เนี่ยท่านผู้ชม ใครบอกว่า หาตลับเทปไม่ได้เนี่ยผมแนะนำเลยนะ เนี่ย <laughs> ตลับเทปแบบ มีตั้งแต่ คาราบาว คัมภีร์นะชุดแรกๆเลยนะเนี่ย
ไอ้หมองเป็น LGBTQ มันไปซื้อไอ้ รถแข่งร้อน
โทษนะครับ คือแบบยาวไปถึงโน่นนะ ก็จะมีตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชม นะ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ โมเดลการ์ตูนนะ เต๋า โอ้ นี่เห็นไหม มีเตารีดด้วย สวัสดีครับ
20 บาทจะใช้ตู้ไหมจ๊ะ20 บาท
แหล่งรวมของ มือสองนะครับนี่ร้านนี้รู้สึกว่าโอ้ขอโทษ เขาจะขายพวก แผ่น DVD แผ่น CD 5 บาทเองนี่หว่า ตลับเทปนะครับ แผ่นหนังแผ่น DVD นี่ต้องดูร้านด้วยนะบางร้านเขาก็อาจจะเก็บรักษาไม่ดีนะ แต่บางทีเขาจะเก็บดีมากอะไรเงี้ย15 บาทนะ แผ่นละ15 บาทนะครับ พวกนั้นก็จะเป็นงานสะสมตัวการ์ตูนนะครับ นาฬิกา
ซื้อใหม่ไปเยอรมันมาซื้อใหม่ ซื้อใหม่ตลอด ผมชอบสองตัวเลยครับ
เดี๋ยวพี่เอากระสุนให้
ของคนละครึ่งครับไม่มีนะครับอ๋ออันนั้นเป็นป้ายร้าน
80 บาทนะ บางที่ติดป้ายนะ80 บาทนะครับ แผ่นหนังแผ่น DVD
นะกระติกแน่นอน ติดพี่กระสอบเทสแล้ว
ครับ
คุณเลยราคาไปแล้วครับ
ครับยัง
ราคาไปเก้า
ไอ้ตัวนี้เองนะ
ตัวรู้ เปิด13
เนี่ยครับก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่เขาสะสมกันนะ เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเดินย้อนกลับอีกนิดนึงนะ
แต่ผม ชอบเช็คของเล่นเวลาตอนที่ขายแรก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แผ่นหนังนะครับอันนี้ ก็จะเป็นพวกของเล่นนะ ของเล่นบางชิ้นมันก็เป็นของเล่นที่มัน
โอ้แล้วแถมให้หลายลูก อันนี้ชักยิงครับกับลูกโม่ เป็นโม่เนี่ย
คนเดินเยอะนะขออภัยด้วย คนเดินเยอะขอไปด้วยครับ โมเดลการ์ตูนนะครับที่นี่ก็จะเยอะมากนะแหล่งใหญ่เลยนะครับที่
อันนั้นก็สวยนะ
นาฬิกา
อันนั้นก็สวย
อันนั้นก็จะเป็น นาฬิกาแบรนด์เนมนะครับค่อนข้างจะมียี่ห้อนะครับแล้วก็เข้ามาขายนะ มือสองนะ กรอบแว่นตาอย่างเงี้ย บางคนก็จะตามหาในส่วนที่มันเป็นของแท้นะ อันนี้เป็น กล้องดิจิตอลนะครับ สมัยก่อนหลายตังค์นะเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของโมเดลนะ เขาเล่นกันนะผมว่านะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะใครมีความรู้เรื่อง ตัวการ์ตูนพวกนี้แนะนำนิดหนึ่งนะครับเห็นเขาซื้อกันเยอะจังเลย อ่ะแล้วเขาก็ขายกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับท่านผู้ชม ผมไม่มีความรู้ว่าเขาสะสมยังไงนะ มันเป็นตัวการ์ตูนที่เขาการ์ตูนดังๆในการ์ตูนญี่ปุ่น เนี่ย ตามตลาดนัดที่ท่านผู้ชมเห็นที่ผมไปรีวิวนะ ส่วนนี้คือเป็นส่วนที่เยอะที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ นอกจากในห้างเมกา สะพานเหล็กแล้วนะ โอ้โหนี่รู้สึกแขนคนละครึ่งได้ด้วย เนี่ยครับในซอยนี้เหมือนกันนะ ก็จะเป็น ส่วนของโมเดลการ์ตูนนะ ส่วนของโมเดลการ์ตูนโดยตรงนะครับตรงนี้ ฝั่งนั้นด้วยนะ ผมไม่เดินไปแล้วกันนะครับ เราก็จะเป็นตัวการ์ตูนเท่านั้นแหละ นะครับเขาลือกันอย่างนั้นเลยนะ คือเขาเล่นอะไรกันนักหนาผมไม่เข้าใจ เขาสะสมไปทำไม มันเป็นราคาหรือว่ายังไง
บอก พี่ไม่สนใจไง
เนี่ย โน่นเยอะเลยนะครับ ฝั่งโน้นด้วยนะ นี่ยังน้อยนะเข้าไปข้างในเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวมาดูส่วนที่เป็น ตลับเทปนะครับ ใครบอกว่า ตลับเทปหาไม่มีเนี่ยมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ
ผมว่าขายในกลุ่มแล้วผมก็ขาย
เนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหม ตลับเทปทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพวกเสื้อผ้ามือสองนะครับ ส่วนการ์ตูนนะครับอันนี้เป็นส่วนตัวการ์ตูนนะ เป็นส่วนของโมเดลการ์ตูนซะส่วนมากนะครับ มีแต่ผู้ใหญ่เล่นนะไม่ใช่เด็กๆนะ คนโตเขาเล่นกันทั้งนั้นเลย
วันเดียวนะครับวันธรรมดาขายพันเดียวเอง
เนี่ยตลับเทปเห็นปะ เนี่ยตลับเทปทั้งนั้นเลยนะ ใครบอกตลับเทปไม่มีให้มาดูได้ เนี่ยกล้องถ่ายรูปนะครับ ผมได้ยินเพลงแล้วผมหลบดีกว่า เราเดินมาจนถึงแยก SAB นะครับท่านผู้ชมจากถนนเสือป่านะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะเสื้อผ้ามือสอง ส่วนมากเขาจะมาขายเป็นพวกแบรนด์เนมซะมากกว่า เป็นเสื้อแบรนด์เนมเสื้อหายากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นายกมีตังค์ด้วย
เนี่ย
ถูกเลย มีแม่ยกเลี้ยงด้วย
กางเกงเสื้อผ้า วันนี้จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้าซะมากกว่านะครับ วันนี้เราก็เดินน่าจะเดินประมาณนี้นะ เพราะว่าผมคงไม่อ้อมไปทางอื่นละ ผมไม่แน่ใจว่าส่วนอื่นเขาจะมีขายถึงตรงไหนนะ แต่ดึกๆก็น่าจะมีไม่น่าจะมีไปเรื่อยๆครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ของเก่าต่างๆนะครับ
เท่าไหร่หมวกน้องเท่าไหร่หมวก
ขายแผ่นหนัง ร้านนี้มีแทบทุกอย่างเลยนะ ฝั่งโน้นด้วยนะ เดี๋ยวผมเดินอ้อมไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ คนเยอะนิดนึงขออภัยด้วย ร้านนี้มีครบเลยจริงๆนะ มีแทบทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้
ไม่โทรไลน์ ตังค์
วันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะ ผมไม่เดินไปนะครับ
แล้วพ่อเขาจะเอาอะไร
เนี่ยตัวการ์ตูนทั้งนั้นเลยนะ บอกแล้วว่าที่เห็นที่ตลาดนัดอ่ะมันส่วนน้อย แต่เนี่ยเยอะมากนะครับ